สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับบ่ได้ถ่ายคลิปหลายบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแห้งแต่ว่าโดนเติบมากๆที่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับกะ อย่าฝ่าลืมกันเด้อ ฝ่าวแห้งมื้อนี้กะ ไปถ่ายคลิปอุ้งอิงนี่ล่ะมันที่นี่ไปถ่ายแม่นบ่ก็เลย ฟ้าวมาแต่งหน้าให้บ่คิ้วก็บ่ได้เขียน เพราะว่าย้านขึ้นอันคอนเสิร์ตบ่ทันนะครับพอดีไปถ่ายคลิปน้องก่อนที่ถ่ายแล้วก็เลยแบบ เพื่อสิอัปคลิปแล้วไปเชื่อมไวไฟอยู่ <coughs> ใกล้ๆนี่ล่ะบัดที่นี่ก็ แล่นหลบมาฟ้าวมาแต่งหน้าดีแน่มีฝนรินมาแหน่จักหน่อยก็เลยมีเวลาให้ได้แต่งหน้าแต่ว่ายังไม่ได้เขียนคิ้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยว ลงคลิปนี้ก็จะไปเขียนคิ้ว วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นกันเลย วันนี้เราได้รับ ภารกิจหนึ่งอย่างมา จะไม่บอกว่าเป็นอะไรนะครับ พี่น้อง หาเบิงเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะครับ วันนี้เราเล่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเขาเล่นอยู่ที่ ดอนมดแดงอุบลราชธานีนะครับ พอดีว่าเอกอะ ได้รับมาหนึ่งภารกิจนะครับ ให้ ไปเซอร์ไพรส์อ้าวเซอร์ไพรส์อีกแล้วเซอร์ไพรส์อีกแล้วแต่ว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ใครนั้นนะครับ เดี๋ยวพี่น้องต้องถาเบิงต้องถาติดตามขออนุญาตเว้าหลายๆแน่เพราะว่าคลิปเฮาเพื่อมันสิฮอด8 นาทีเนาะนี่แหละ เป็นของขวัญชิ้นสำคัญนะครับ จะเอามาให้ใคร อันนี้ได้รับมาจาก ของขวัญจากระเบียบวาทศิลป์เลยนะทุกคน จากระเบียบวาทศิลป์เลยจาก พ่อเอ๊ะนะครับ พ่อเอ๊ะแล้วก็ต้าวหยอง ฝากของขวัญชิ้นนี้มาให้ เดี๋ยวจะเป็นใครพี่น้อง ตามไปดูกันเลยครับ ไปกันเลย
กล้องสวยจังเลยอ่ะ
สวยไหม
สวยสิ หน้าเนียนมาก
โอ้โห ของจริงมันไม่เนียนเหรอ
ของจริงก็เนียน วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะคะ
เออ
นึกว่าจะเอาไฟแช็กมาทำอะไร
นี่
ไปแล้วนะคะ
ดูชื่อ
ไหน
ต้าวหยองพ่อเอ๊ะเนี่ย
อ๋อ ตายแล้ว
เราได้มาจาก ระเบียบวาทศิลป์นะทุกคนเดี๋ยวเราจะ
โอ้เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะวันนี้
ไปดูกันเราจะไปเซอร์ไพรส์กันใครกันนะครับโอ๊ยบอกที่ดีคัดๆเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ไหนอ่ะเต็นท์แกอยู่ไหนอ่ะ
นี่เต้นที่สองนะ
แกอยู่ไหนไปดูซิ โอเคไป
ไปกันเลย
Happy birthday
Day to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
คนละคีย์ไหมนี่
หลังก็ถึงที่
เอาใหม่
เอา
ร้องใหม่ร้องใหม่
ที่ไหนสนะ ต้องเอาที่ไหน มี ของฝากจากทางไกลนะครับพี่วันที่อ่านดูซิว่าใครฝากมาให้ ต้าวหยองแล้วก็พ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์นะครับ
น้องเต้าหยอง น้องเต้าหยองแล้วก็คุณพ่อเอ๊ะนะครับ
เจ้าหยองกับเอ๊ะอู้พี่เสียพร้อม
ขอบคุณหลายๆครับ
ฝากเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ชายนะครับ
ครับขอบคุณน้องเอกด้วยคร
เอาอธิษฐานมาเนี่ยอธิษฐานเราบัอก
บ โอเคครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเอกด้วยครับ
Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณตากล้องนะครับ
ดีใจนำกับน้องเอกนะคะ
มาเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะ น่า
อุ้ยตาแสบแท้เบิ่งน่ารักแห้งบ่กล้ากินดอก มันน่ารักแห้ง
พี่หอมมาเอา
คนให้ก็น่ารักนะเนี่ยแบบเนี้ย
น่าเฮ้ย
เนาะไอ้เนาะ
จ้า
ถามหาคนไห้แล้ววันนี้
สาวเหมย
ถามหาคนไห้แล้ววันนี้ย่องคนไห้แล้ววันนี้
ครบรอบจักปีแล้วนี่อ้าย
กะบ่แม่น20เท่าไหร่ฮึ
ฮะ
อย่ามาถอย
มื้อนี้บอกทำมื้อนี้วันที่28มื้อนี้
บ่
ไอ้
แม่นมื้อนี้วันที่ 28
อย่ามา
28
28
ครบรอบ28
วันที่
ตะกี้แม่ตะกี้
แต่
ครบรอบวันที่28วันเกิดพอดีแต่ว่าอายุกะนี่แหละ
30ไป
7 7
70
บ่37
37ปีนะคร
ขอบคุณนะครัับขอบคุณคุณพ่อเอ๊ะครับคุณพ่อน้อง
บ
คุณพ่อเอ๊ะแล้วก็น้องต้าหยองนะครับผมอยู่ดีไม่แห้งลำรวยลำรวยกันนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
วันนี้โอ้ย
มีความสุขอะไร
มานี่
เห็นเขาถือเค้กมาอยากมีส่วนร่วมแต่ดอกว่าอยากร้องเพลง
มารวมส่วนว่าส่วนรวมน้ำเนี่ย
อยากว่า อยาก มาเพื่อร้องเพลงกัน Happy Birthday เห็นเราได้ support เด้แต่ว่าเรามาถือขี้กันเลยซ้ำ
ผู้บ่าวฝากว่านี่ผู้บ่าวหยองดิ
เมน อุ้ยมาโชคดีแหงมาหอดผู้เบา
ก็ว่าเป็นตัวแทนเขาดี
ดีใจของครั้งแรกเป็นตอนเนี้ย
กับสาวเหมยกับเต้าหยอง
แต่ว่า ตอนนี้รักบักม่วงบอดมาไปยำกันเด้อ
เหมยบอกว่าพี่มีอยู่หลังรถเต็มเลยไม่ทำไม่กินน้ำเนี่ย
จ้า ขอเพิ่นน่ะ
ไปลักต่อ
ไปใส่มานี่
ไปยำบักม่วงก่อนไอ้
ไป เหมยฉันมีหลายหน่วยแห้งอยู่ในหลังรถ
ไอ้มาแต่ใส่
ลากพญโจยแต่มือก่อน
เราไปอยู่เราไปเลย
น้ำพ่อเอก
ไม่มีมีด
อุ้ยวันนี้มาตำขับปุ่นสูตาแซ่บแท้
แสบอยู่อ่ะเดืออะไรอยู่
น้ำลายแตก
มันไม่มีพริกอ่ะไม่มีพริกผงอ่ะ
ทำยังไงล่ะ
มี5 บาทไหม มี5 บาทบ่เดี๋ยวมันนำบ่
คุณดี พอโจแล้วอยู่หลังรถผมบริถือมาเลยนางบริถือกันมาพ่อบาท
ทำอะไรนะเวลาเยอะเลยค่ะ
นั่น
มองมอง
จะไม่ได้เขาว่าคากมาตักแต่เข่ามาอันเอาแต่แนวกินได้นี่ เทพธิดายากนี่ก็ได้
ยังเกาะ
เทพธิดายากสมมติว่าเขาว่า
พอเลี้ยงแต่งตัวเสร็จ
มาตักแต่เข่าเขาว่า
มึงพอเลี้ยงใค
มันเป็นความจริงได้นี่มีหลักฐานพร้อม
รถวย ใครถวยกับแต่งตัวเซ็กซี่เนาะ
แม่นความจริงก็มาพ้อกันกับองค์อินนั่นล่ะเพิ่นจังได้ว่า
เบิ่งแม่ขาใครถวย เซ็กซี่บ่เอา
ยายแหลม ยายแหลม
ยายแหลม
ยายแหลม
ยายแหลมตอนสาวๆหิวข้าวตาคมสนใจ
พ่ออะไรมันบอกมา
แล้วไงอีกวะล่ะ
เอาสิแถม
มื้อหลังกันเด้อพอสิมาห้องแถมมื้อนี้มันพอดีแล้วอุ้ยเบิ่งได้เห็นสุดกับเซ็กซี่แห่งน้ำลายเฮียเลยแม่มึง
อืม
เห็นเหรอโอ้ย
ยายแหลมเหรอไม่ใช่ยายแหลม
เพื่อนละเซ็กซี่แฮง
อันนี้ได้อะไรกินน่ะ
ไอ้ไอ้
นี่ยังมีเหมย
ไอ้ไอ้เจ้าของผมมองอยู่นี่
จะดีเจะของมนอยู่ข้างรถนะ สีแห่งร้อยหลาย โอ้ยเห็นไก่แล้วคิดฮอดต้มเส้นเมืองอุดร
ตอนนี้มันต้มเส้นบ่
เออต้มเส้นอยู่อุดร เนี่ย
ต้มเส้นอันร้านนั้นบ่ ร้านนี้บ่ ตอนนั้นเขาไปกินใส่บ่
มีดกับว่าเขา ตีโตนแท้ โอ้ยมีดกับว่าเขา จะได้กินบ่ละนาง
แล้วมันคือหนาเท่านี้แหละพี่ก็ได้ หนากับบ่คมเห็ดกับบ่คมยังวะ
มีดกับเก่ามีดกับเถาขึ้นอันผู้อยู่ขั้วเลย
ไม่ใช่แล้ว
เป็นยังแหลม
คือมีปาร์ตี้กัน
ปาร์ตี้อะไร
ปาร์ตี้คนยัง
ปาร์ตี้คนเบี้ยงหลังเหรอ
ก็ต้องมวนให้แต่ว่า
โอ้ยหิวข้าวว่าได้กินข้าวอยู่ดีนี่เฝ้าแต่งตัวขึ้นคอนเสิร์ตเพลงแรก
มันเกิดเดี๋ยวพอดีเขาเจ้าเอาข้าวปุ้นมาเลี้ยงไอ้
เออ
เบอร์สองถ้วยคุณ
ที่บ้านกินอยู่เพิ่นว่า <coughs> เพิ่นเอาไปถ่ายคลิปแน่ว่าเห็นถ่ายคลิปหลายมือแล้ววันนี้ก็เลยว่า โอ้ยถ่ายแนวอื่นผมมีคนเบิงแนวคนเบิงกับมีแต่ถ่ายอุ้งอิงก็เลยแบบไปถ่ายมื้อนี้ก็เลยไปถ่ายน้องวันนี้ถ่ายน้องแล้วก็อัพบ่ได้ก็ไปยืนอาบน้ำเขาก็อัพบ่แล้วจักเทื่อเพิ่งเจ้าของก็จะขึ้นเพลงเทิงรุ่น
คือหนูเลย
เทิงรุ่นให้มันแล้วเทิงอันสีฟ้ามาแต่งตัว
จะว่าสิมีคนเบิ่งบ่
เบิงเพิ่นสิเบิงให้อยู่นี่ล่ะคลิปนี้เพิ่นก็สิเบิงคือกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอาจสิบ่ค่อยถ่ายแต่ก็จะฝากลืมกันเด้อพี่น้องเด้อเอาเหมยบ๊ายบายก่อนครบเวลาแล้ว
บ๊ายบายค่ะพี่น้องขอบคุณที่มาเบิ่งพี่บา
เอาพี่น้องเดี๋ยว ขอตัวไปเฮ็ดตำมะม่วงก่อนคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ